สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรานะคะนัดคุยกับทีม Vogue เรียบร้อยแล้วเนี่ย วันนี้แคทก็มีนัดคุยกับสไตลิสต์ค่ะ ถึงเรื่องชุดแล้วก็เรื่องจิวเวลรี่ของเรานะคะ แต่ว่าจะเป็นลุคไหนเนี่ย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะแคทก็ทำการลองชุด fitting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกชุดเนี่ยสวยแล้วก็มีเสน่ห์ของตัวเองมากๆเลย แต่ว่าแคทขออุบอิบก่อนนะคะ ยังไม่บอกว่าชุดไหนเนี่ยจะเป็นชุด final ของแคท ค่ะก็สำหรับความประทับใจของแคทนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกที่แคทได้รับการ์ดเชิญเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ที่แคทมีโอกาสได้ไปงาน Vogue Gala นะคะ แล้วก็ความประทับใจที่สุดเลยคืองาน Vogue Gala เนี่ยไม่ใช่แค่งาน Vogue Gala นะคะ แต่เขาคือความภาคภูมิใจ คือการที่เขาเอาศิลปะแล้วก็แฟชั่นเนี่ยมาอยู่ในงานเดียวกัน คือแคทรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆ แล้วก็ปีนี้นะคะลุคจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็คิดว่าต้องทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ